คลอดเมื่อคืนนะครับ แปดตัวครับ ประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืน ลงมาดูคลอดเฉยเลย คอกแรกสี่ตัวครับ ได้อาทิตย์แล้วครับ ตัวโตแล้ว เขาเล่นกับน้องเขา <laughs> คลอดเมื่อคืนแลนไปยืนน้ำอาย <laughs> อันนี้ การผสมสองต่อหนึ่งนะครับ ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง ออกไล่กันประมาณอาทิตย์หนึ่ง ชุดแรกยี่สิบห้า ชุดนี้สามสิบเอ็ด หกวันครับ แต้มสี่ครั้งแรกครับ ตอนนี้แต้มแปดครับ เพิ่มเป็นสองแต้ม เอ้ย เพิ่มเป็นคูณสอง มัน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  เฮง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 จะสร้างแท้ ตะลีตน เลี้ยงหยังกับมิตรลีตนอยู่ในเงินน้ำเขาดอกกู
ใครบอกมีตั้งแปดตัวนะแป๋มให้ไปอีกตัวหนึ่งก็ออกมาน่ะนะเห็นไหมนะ
ไหน อ่ะสองสี่หกแปดเก้า
นี่ไง นี่ไงข้างในน่ะอันนี้ตัวนะอีกตัวหนึ่งเห็นไหมน่ะน่ะน่ะเห็นไหมน่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้วนี่แปดสองสี่หกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สองสี่หกแปดเก้า
อันนี้อยู่แปด อันนี้ไงตัวหนึ่งน่ะน่ะอยู่นั่นเห็นไหม
รู้อยู่นี่แปดนู่นเงินตัวหนึ่งเป็นเก้า
นั่นแหละก็นั่นไงมันโผล่มาน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
เขานึกว่าแปด
นั่นไงน่ะเห็นไหมน่ะหนึ่งตัวนั่นอยู่นั่นเห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเห็นอยู่กับแปดนี่ แต่ว่าจักตัวก็สันเอา
ก็แปดอันนี้รวมเป็นเก้า
พุ่นเก้า เออเรียกกันเนี่ยเป็นเจ็ด เก้าตัวครับ แต้มเก้าครับ แต้มเก้า เถียงกันอยู่จะลง YouTube ได้บ่ล่ะ
อัดใหม่
ทำไมเนาะ